ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน ก็ตาม สัญญานะครับที่ผมได้บอกว่าเดี๋ยวจะเอาสูตรเดินล่าง หรือเป็นวิ่งล่างก็ว่าได้นะครับมาให้เบิ่งอีก สูตรหนึ่งนะครับ มันเป็นสูตรที่บ่ได้บวกหลายตัวนะครับ ผมจะเอิ้นเป็นครั้งที่3เด้อบางท่านก็เอิ้นเป็น เลขท้ายครั้งที่1นั่นแหละแต่ผมจะเอิ้นเป็น ครั้งที่3ก็คือตัวนี้นะครับนี่ เห็นบ่เลขรางวัลที่1ออก1 6 1 3 1 0 6ข้างล่าง15อันนี้ก็คือเลขหน้าหรือว่าเลขครั้งที่1เลยล่ะ เลขหน้าครั้งที่2ครับเลขท้ายครั้งที่1เลขท้ายครั้งที่2แต่ผมจะนับเป็น1 2 3 4ไปเลยตำแหน่งที่ใส่ก็คือ2ตำแหน่งนี้นะครับ บวกกันนะ มาเบิ่งกันนะครับ งวดแรกนะ2บวก8นะครับนี่ ใส่แค่2บวก8 2บวก8เป็น10ได้0กับ1นะครับมันจะออกที่6 1เข้าที่เลข1นะครับเดี๋ยวพี่น้องอย่าไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ งวดที่2 0 0 2นะครับเอา0บวกกับ2เอา2ตัวนี้0บวก2ได้2เพิ่มไปแต้มหนึ่งนะครับหายไปได้2กับ3นะออกที่53เข้าที่เลข3นะมันมาหลักหน่วยหลักไหนกระซ้างมันขอให้มันมากับพ่อนะครับ มันบ่แม่นว่าเขาทุกงวดเด้ มาเบิ่งงวดนี้นะครับ2 7 9เอา7บวก9 7บวก9เท่ากับ6เลข6กับ7ออกที่14นะครับ เห็นบ่ ผมจะเป็นต้องให้เบิ่งเบิดนะครับเพราะว่ามันก็มีหลุดคือกัน มันเพิ่งเข้ามา7-8งวดนะ บัดหามันเข้าต่อให้เฮานะครับ งวดต่อไปนะครับ4 4 7 4บวก7เป็น11ได้เลข1นะครับนี่เอา2ตัวนี้บวกกัน4บวก7เป็น11ได้เลข1กับ2ออกที่4 2มาหลักหน่วยคือกัน นะครับ งวดต่อไปนะครับ2 8 4เฮาก็เอาแค่8บวก4 8บวก4 8บวก4เป็น12ได้2กับ3ได้2กับ3ออกที่8 3นะครับ นี่เห็นบ่มันสิเข้าหลักหน่วยคือกัน งวดต่อไปนะครับ6 0 4เอา0บวก4 0บวก4เท่ากับ4ได้4กับ5ออกที่75นะ ออกที่75 งวดต่อไปนะครับ631 631เท่ากับ3บวก1 3บวก1เท่ากับ4ได้4กับ5ออกที่50ไปหลัก10กระสางมันขอให้มันมา งวดต่อไปนะครับ2 7 8เท่ากับ7บวก8 7บวก8เป็น15ได้5ได้5กับ6ออกที่15กลับไปหลักหน่วยของมันคือเก่านะครับ งวดปัจจุบันก็คือตัวนี้นะครับนี่ให้ใส่ตัวนี้ครั้งที่1ที่2ที่3นี่606 606เท่ากับ ได้6กับ7นะครับ ได้6กับ7ถ้าพี่น้องที่ได้เบิ่งคลิปก่อนรู้สึกว่าสิเด่นอยู่2กับ3นะครับ2กับ3เด่นตัวนี้ได้6กับ7แล้วพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับว่า มันสิมาส่วนมากมันสิมาแถวท้ายนะครับผมถึง บอกว่าอาจจะเป็นเลขวิ่งได้นะครับก็คือนี่นะครับ ได้0กับ1ออก1แถวท้ายเด้มันสิมาแถวนี้นะครับ ได้2กับ3ออก3ได้6กับ7หลุดไป แล้วงวดนี้มันได้6กับ7อีกเด้มันสิมาให้ผมอยู่บ่ ได้6กับ7นะครับหลุดออก1 4นะครับ1กับ2ออก4 2มันสิมาแถวท้ายนะ นี่ แล้วก็ไปแถวหน้าแถวหนึ่งงวดนี้มันสิกลับมาแถวท้ายแล้วก็มาเข้าหลักหน่วยอีกบ่ไอ้6กับ7นี่ นะครับก็ ให้พี่น้องไปพิจารณาไปบวกเบิ้งนะครับนี่ตำแหน่งที่ใส่นะครับนี่ตัวนี้ นะเป็น6กับ7คลิปก่อนนะรู้สึกว่าเด่นที่2กับ3นะครับมันส่วนกันที่2กับ3แต่ผมบ่ได้เอามาให้เบิ่งนะเดี๋ยว มืออื่นหรือว่ามือแรกมืออื่นนะครับหรือว่าคลิปต่อไปผมจะเอา2สูตรมา ประกบให้เบิ่งนะครับว่า โอกาสมันจะเป็นแบบใดอาจจะเป็น36 37 26 27แล้ว6กับ7นี่มันเด่นอยู่กับอีกสูตรหนึ่งเด้อ สูตรที่ว่าพันบวกพันนะครับพันบวกพันผมเคยลงไปให้แล้วมั้ง ถ้าพี่น้องที่ติดตามอยู่ก็สิฮู้นะครับเดี๋ยวเด้อ ซึ่งพันบวกพันงวดนี้ก็คือเหนือหน่วย10ร้อยพันนะครับได้เลข3 3บวก3เท่ากับ6มันสิเรียนอยู่6 7แล้วก็ลดลงไปก็คือ5นะได้5 6 7ซึ่งมันส้นกับตัวนี้นำ5นี่ก็อย่าประมาทนะครับเลข5มาดีครับคู่มือนี่นะ5มา3งวดติดแล้ว1 2 3นะวันนี้มันสิมาได้อีกบ่ถ้าหาบ่มากับ6กับ7เพราะว่ามันนี่แหละสูตรมันเป็นแบบนี้นะครับสูตรมัน นะ จาก6สิมาหรือว่า7สิมาแต่ว่าเด่นกันคิดว่า7พี่ละมั้งถ้า6 7บ่มากะ นี่ละ นะสำหรับพี่น้องที่เขามาใหม่แต่พี่น้องที่อยู่ก่อนก็ฮู้แล้วล่ะว่าสูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือพันบวกพันนะผมจะให้เบิ่งพันบวกพันได้เท่าไหร่เพิ่ม1ลด1เด้อ เอาจังวันนี้ก็ได้เอา หน่วย10ร้อยพัน5บวก5เป็น10ได้เลข0เห็นบ่5บวก5เป็น10ได้เลข0งวดต่อไปมันออก02หน่วย10ร้อย9บวก9เป็น18ได้เท่าไหร่เพิ่ม1ลด1 8เพิ่มก็เป็น9มันออก92 1บวก1เป็น2เพิ่ม1ลด1 2เพิ่มเป็น3ลดเป็น1ออก6 1นะครับ อันนี้คือกัน1บวก1เป็น2เพิ่มเป็น3ลดเป็น1ได้1 2 3ออก5 3 0บวก0ได้0เพิ่มเป็น1ออก1 4นะครับ6บวก6เป็น12ออกที่4 2 1บวก1เป็น2เพิ่มก็เป็น3นะครับ9บวก9เป็น18เลข8เพิ่มเป็น9ลดก็เป็น7ออก7 5 3บวก3เป็น6เพิ่มก็เป็น7ลดก็เป็น5ออก50นะ แล้วงวดนี้งวดที่ผ่านมาหัน4บวก4เป็น8เพิ่มเป็น9ลดเป็น7ได้7 8 9มันหลุดนะพันบวกพัน มันสิหลุดต่ออีกอยู่บ่ถ้าพันบวกพันนะครับนี่ ถ้าเกิดหน่วย10ถ้าพันบวกพันมันเข่าต่อก็คือ3บวก3เท่ากับ6 6เพิ่มเป็น7ลดเป็น5เด่น5 6 7ซึ่งมันมาชนกับสูตรนี้นะครับแล้วสูตรก้อนนั้นมันจะเด่นอยู่2กับ3นะ เด่น2กับ3 <coughs> เอาจ้อๆก็เอานี่ละ2 5 2 6 2 7 3 5 3 6 3 7ไปนี่นะครับ เดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวสิมาเขียนสรุปให้อีกเท่านึงนะครับ ก็เอา ตัวเด่นมาฝากนะครับ2ตัวมา1ตัวหรือว่าเป็นเลขวิ่งเลยก็ได้ ถ้าพี่น้องมั่นใจว่ามันสิมาตัวเดียวนี่ก็คือแถวท้ายนะครับนี่ มันสิมาแต่แถวท้ายไปแถวหน้างวดนึงนะครับงวดนี้มันสิกลับมาแถวท้ายได้อีกบ่ก็คือเลข7ถ้าบ่มาก็คือเลข5เราไอ้พันบวกพันเนี่ยมันก็5 6 7นี่กับพี่น้องก็เห็นอยู่นะครับที่ผมไอ้ บวกให้เบิ่งเมื่อกี้นี่แต่ผมบ่ได้เขียนใส่สมุดแบบนี้นะครับ ก็โอเคนะเดี๋ยวคลิปมันยาวไปนะครับ เดี๋ยวสิเอาเด่นมาฝากอีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็น2ตัวมา1ตัวคือกันนะ เดี๋ยวมันสิยาวไปนะครับ ถ้าว่า2ตัวมา1ตัวนะ คลิปก่อนผมจะได้2กับ3คลิปนี้ จะได้6กับ7นะคลิปต่อไป ถ้ามันมาชนตัวนี้ ชนตัวใดตัวหนึ่งก็เรียกความมั่นใจขึ้นมาอีกเพราะว่ามันเป็น2ตัวมาแค่1ตัวนะครับมันบ่หลายตัวแต่ตามสูตรของผมอีหลี <coughs> ตามสูตรของผมอีหลีนี่ ผมสิเขียนมาเขียนเด่นให้แบบนี้นะครับนี่ผมสิมาเขียนเด่นให้แบบนี้ได้7 8 9 7 8 9 7 8 9 2 3 4 5 6นะครับ ผมสิเขียนให้แบบนี้ได้ผมส่วนมากผมสิบ่มาบวกให้เบิ่งนะครับงวดนี้รู้สึกว่าสิออก7 5ได้7 5กันอยู่มั้งไอ้งวด16กยนะครับ ก็โอเคนะถ้าพี่น้องบ่เข้าใจเมื่อใดก็ไปย้อนเบิ่งคลิปย้อนหลังเอาว่าเอ้ย2กับ3 3ให้ตอนใดว่าซั่น นะครับอันนี้จริงเราเลขมันเด่นอยู่0 1 2 1 2 3 1 2 3 2 3 4แล้วก็5 6 7 0 1 2 3 4นี่คือตัวเด่นทางเบิด นะท่านพี่น้องไอ้นั่นทั้งสี่ก็เดี๋ยวก็สิงงอีกอันนี้ก็คือเด่นล่างทั้งหมดนะครับ เป็นเด่นล่างทั้งหมด นะมันจะเด่นอยู่0 1 2 1 2 3 1 2 3 2 3 4 5 6 7แล้วก็0 1 2 3 4นะ